เวลา 11 นาฬิกา วันที่ 30 ธันวาคม 2564 นายภาสกร บุญญลักษม์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้เดินทางไปที่สถานีขนส่งจังหวัดเชียงรายแห่งที่ 2 ซึ่งเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารระหว่างจังหวัด เพื่อตรวจเยี่ยมและตรวจความพร้อมของเจ้าหน้าที่ในการรับมือกับผู้ที่เดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงราย ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในการรับมืออุบัติเหตุในห้วง 7 วันอันตราย ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2565 โดยได้มีการตรวจเยี่ยมจุดฉีดวัคซีนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เข็มที่ 1 และบูสเตอร์เข็มที่ 3 ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้จัดพื้นที่ให้ฉีดวัคซีนบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงราย จากนั้นได้พบปะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการประชาชนประจำสถานีขนส่งผู้โดยสาร และตรวจเยี่ยมจุดตรวจคัดกรองผู้ป่วยโควิด-19 โดยมีรถโมบายเคลื่อนที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายมาให้บริการในการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด-19 นายภาสกร บุญญลักษณ์กล่าวว่าในส่วนของมาตรการความปลอดภัยบนท้องถนนได้ใช้บทเรียนจากปีที่แล้วมากำหนดเป็นมาตรการต่างๆ ในปีนี้เพื่อให้อุบัติเหตุบนท้องถนนลดลง โดยได้มอบหมายให้นายอำเภอทั้ง 18 อำเภอ จัดชุดเคลื่อนที่เร็วประจำหมู่บ้าน โดยให้ชุดเคลื่อนที่เร็วคอยสอดส่องว่าในหมู่บ้านมีการจัดเลี้ยงหรือรวมกลุ่มกันที่ใด เมื่อเลิกแล้วให้คำแนะนำโดยอาสาไปส่งที่บ้านหรือให้ญาติมารับ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุสำหรับสถิติอุบัติเหตุในปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่คือเมาแล้วขับ โดยมักเกิดขึ้นบนถนนสายรองภายในหมู่บ้าน ในปีนี้เราจึงได้กำหนดมาตรการนี้ขึ้นเพื่อลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุ
ครับในส่วนของอุบัติภัยทางท้องถนนนะครับ เราใช้ บทเรียนจากปีที่แล้วนะครับ เป็นตัวเป้าหมายในการกำหนดมาตรการต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อเราได้เป้าหมายมานะครับ ปีนี้ผมเองได้มอบหมายให้ทางท่านนายอำเภอทุกอำเภอนะครับ ทั้ง 18 อำเภอของเราในการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วประจำหมู่บ้านนะครับ โดยพ่อหลวง ซึ่งปีนี้เนี่ยจากสถิติการเกิดอุบัติเหตุที่ผ่านมาปีที่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็เกิดในถนนสายรองนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 16-20 นาฬิกา อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่สาเหตุมาจากเมาสุรานะครับ ยานพาหนะก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งตรงนี้เองเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับ ในการลดจำนวนครั้งในการเกิดอุบัติเหตุ นั้นชุดเคลื่อนที่เร็วประจำหมู่บ้านเนี่ยจะต้องคอยสอดส่องนะครับว่ามีการจัดงานรื่นเริงที่ไหนนะครับ พี่น้องเรากลับมาจากส่วนกลางเนี่ยส่วนใหญ่มาเจอกันก็มักจะนิยมที่จะตั้งวงนะครับ ที่จะ ได้เฉลิมฉลองกันในวันขึ้นปีใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็จะได้ให้ชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยคอยให้ความระมัดระวังนะครับกรณีที่เลิกงานก็บางคนก็อาจจะขับมาออกมา ในลักษณะเมาสุรานะครับวันนี้ก็จะให้ทางผู้ใหญ่บ้านพ่อหลวงนะครับ ได้ไปส่งที่บ้านหรือโทรตามพี่น้องนะครับ มารับไปตามจุดตรวจต่างๆนะครับ ซึ่งปีนี้ได้มอบหมายให้ท่านนายอำเภอได้ดูแลอย่างเข้มข้นครับ สำหรับมาตรการโควิดนะครับเรียนว่าวันนี้ผมเองได้ลงมาเยี่ยมจุดตรวจนะครับจังหวัดเชียงรายเองเรามีจุดตรวจนะครับในส่วนของอำเภอเมืองแล้วก็ 11 อำเภอบูโซนของเรานะครับซึ่งได้เป็นจุดบริการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้สามารถเข้ามาตรวจ ATK ได้ฟรีนะครับหรือไม่ก็รับนะครับ ATK ของ Home Use ไปใช้ตรวจเองนะครับ รวมทั้งได้จัด จุดตรวจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีขนส่งแห่งที่ 2 แห่งนี้นะครับและวัดร่องขุ่นในการสนับสนุนการฉีดวัคซีนเข็ม 1 หรือเข็ม 3 เข็มกระตุ้นนะครับ booster ซึ่งวันนี้นะครับเช้านี้เปิดมาได้แป๊บเดียวนะครับพี่น้องเราก็ทยอยเข้ามารับวัคซีนเข็ม 1 และเข็ม 3 ค่อนข้างเยอะครับ